สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ Little Box Channel นานาสาระดีๆในวันนี้ขอพูดถึงกาแฟดำ จะมีคุณประโยชน์และโทษกับสุขภาพอย่างไร เชื่อกันว่าคนที่ฟังอยู่ก็เป็นคอกาแฟกันอยู่บ้างแล้ว แต่อยากจะทราบเพิ่มเติมว่ากาแฟจะช่วยหรือทำลายสุขภาพเรามีอะไรบ้าง แนะนำรับฟังกันได้เลย เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากประโยชน์ของกาแฟที่ส่งผลต่อสุขภาพของเรา ข้อที่หนึ่ง กาแฟทำให้สมองมีการตื่นตัวมากขึ้น ดื่มกาแฟจะช่วยให้ร่างกายและสมองมีความตื่นตัวได้ เนื่องจากกาแฟมีสารคาเฟอีน ช่วยให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าขึ้นในระหว่างวัน ข้อที่สอง ป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ ซึ่งมีผลวิจัยออกมาเกี่ยวกับผู้ดื่มกาแฟวันละสองแก้ว จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ และลำไส้ตรงได้ ข้อสาม ป้องกันโรคเบาหวาน จากการวิจัยพบว่าการดื่มกาแฟในระยะยาวนั้น มีส่วนช่วยยับยั้งการเกิดโรคเบาหวาน แต่การดื่มนั้นต้องไม่ใส่น้ำตาลหรือครีมเทียม การดื่มวันละ สองถึงสาม แก้ว ช่วยส่งผลลดการเกิดโรคเบาหวานได้อย่างดี ข้อสี่ ป้องกันหรือชะลอการเกิดโรคพาร์กินสัน ซึ่งเป็นภาวะที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวผิดปกติ และมีอาการสั่นตามร่างกาย เนื่องจากการเสื่อมของเซลล์สมอง งานวิจัยพบว่าการดื่มกาแฟลดความเสี่ยงต่อโรคได้ โดยดื่มวันละ สองถึงสาม แก้วต่อวัน ช่วยลดการเกิดโรคนี้ได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อห้า มีสารต้านอนุมูลอิสระ เสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ในกาแฟดำมีสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น วิตามิน บี สอง บี สาม บี ห้า แมงกานีส โพแทสเซียม แมกนีเซียม ที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย มีสารต้านอนุมูลอิสระ ไม่ให้สร้างความเสียหายให้กับเซลล์ ลดการเกิดโรคต่างๆ ชะลอความเสื่อมของร่างกาย ข้อที่หก กาแฟช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด การดื่มกาแฟเป็นประจำ อาจเพิ่มความดันโลหิตเป็นเวลาชั่วคราว แต่จะค่อยๆลดลงภายหลัง ดื่มกาแฟวันละ หนึ่งถึงสอง แก้ว จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจหลอดเลือด รวมถึงโรคหลอดเลือดสมอง และยังมีส่วนช่วยลดการอักเสบในร่างกายอีกด้วย ข้อที่เจ็ด กลิ่นหอมของกาแฟช่วยผ่อนคลาย นอกจากรสชาติที่ถูกปากแล้ว ยังมีกลิ่นหอม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ช่วยกระตุ้นฮอร์โมนในสมองให้รู้สึกมีความสุข ผ่อนคลายได้ดี ข้อที่ แปด ลดความเสี่ยงเป็นนิ่วในถุงน้ำดี ผลการวิจัยพบว่าผู้หญิงที่ดื่มกาแฟวันละสี่แก้ว เสี่ยงเป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีลดลงประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับงานวิจัยก่อนหน้านี้บอกว่า ผู้ชายที่ดื่มกาแฟเป็นประจำ จะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีได้ดีด้วย ข้อ เก้า กาแฟดำช่วยลดความอ้วน เพราะมีส่วนช่วยในการละลายไขมันได้ดี ซึ่งการดื่มเป็นประจำหลังอาหาร ถือว่าดีที่สุดแล้ว กาแฟจะเข้าไปทำให้ไขมันแตกตัว สลายง่ายไม่จับตัวเป็นก้อน ข้อ สิบ กาแฟดำช่วยป้องกันโรคหอบ เพราะโรคหอบเกิดจากประสาทสำรองถูกกระตุ้น จึงแสดงอาการหอบออกมา แต่เมื่อดื่มกาแฟดำเป็นประจำ ฤทธิ์ของกาแฟเข้าไปช่วยระงับความตึงเครียดจากระบบประสาทสำรอง และไม่ให้ทำให้เกิดอาการหอบนั่นเอง ทั้งหมดนี้เป็นประโยชน์ของกาแฟ หวังว่าเพื่อนๆคงได้รับรู้กันบ้างแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาพูดถึงข้อเสียหรือโทษผลข้างเคียงของกาแฟ ข้อพึงระวังในการดื่มกาแฟมีดังนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง กาแฟประกอบด้วยสารคาเฟอีน ที่ก่อให้เกิดการนอนไม่หลับ กระสับกระส่าย อาหารไม่ย่อย คลื่นไส้อาเจียน และหัวใจเต้นเร็วเป็นต้น ข้อ สอง การดื่มกาแฟในปริมาณที่มาก อาจทำให้ปวดหัว กระสับกระส่าย วิตกกังวล ได้ยินเสียงในหู หรือหัวใจเต้นผิดจังหวะได้ค่ะ ข้อ สาม ร่างกายบางคนอาจมีผลข้างเคียงคือ ท้องเสีย ท้องไส้แปรปรวนได้ค่ะ ข้อ สี่ ในคนตั้งครรภ์ไม่ควรดื่มกาแฟ เพราะว่าอาจมีผลกระทบต่อทารกในครรภ์ได้ ข้อที่ ห้า กาแฟสำเร็จรูปที่มีส่วนผสมของน้ำตาล อาจก่ออันตรายต่อสุขภาพ ใครที่ดื่มกาแฟผสมน้ำตาลเกินความต้องการ อาจทำให้เกิดโรคอื่นๆตามมา ควรดื่มกาแฟที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล จะเกิดประโยชน์ที่สุด ข้อที่ หก ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟตอนท้องว่าง ไม่ควรดื่มเกินความต้องการของร่างกายแต่ละคนด้วยนะคะ เมื่อทุกคนได้ทราบถึงประโยชน์และโทษของกาแฟดำแล้ว ก็อย่าลืมนำมาปรับการกินกันดูนะคะ ขอให้มีความสุขกับการดื่มกาแฟกันทุกคนค่ะ Little Box Channel สาระดีๆที่คุณควรรู้ ขอบคุณที่รับชม มีความสุขสุขภาพดีกันทุกคน ฝากติดตามชมคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ